ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Samurai Shodown นะครับผมก็เป็นเกมแนว MMORPG นะครับผมที่เพิ่งเปิดตัวมาในวันที่ 26 ที่ผ่านมาครับเดี๋ยวเราไปดูตัวละครในเกมกันเลยนะครับว่ามีอาชีพอะไรบ้างเนาะ ตัวแรกนะครับผมก็จะเป็น สายอาชีพธนูนะครับผม ก็จะมี2คลาสนะครับผมเป็นคลาส Archer แล้วก็ Hunter ให้เลือกเล่นนะครับผมลองไปเลือกดูกันครับ อันนี้ก็จะเป็นอาชีพนักดาบนะผมก็จะแบ่งเป็น3คลาสนะผมก็จะเป็น Swordsman นะผมแล้วก็ Warrior Berserker นะผมก็ ใครชอบสายไหนก็ลองเล่นได้นะผม ตัวที่3นะผมจะเป็นสายอาชีพนักเวทนะผม ก็จะแบ่งเป็น3สายเหมือนกันนะผมก็เป็น Sage เนาะแล้วก็ อาชีพ Mage นะผมแล้วก็ Wizard นะครับผม ลองเลือกกันดูได้นะ ก็อาชีพที่3นะผมอาชีพที่เราเลือกเล่นนะผมก็แบ่งเป็น2สายนะผมก็จะเป็น Rogue นะครับผมแล้วก็ Assassin เนาะ Assassin ก็จะเป็น เน้นตี combo นะผม ตี combo แล้วก็เน้นความเร็วนะผม ส่วนสายนี้ก็ Rogue นี่ก็จะเป็นแบบ สายเผานะผมเดี๋ยวเราไปดูตัว gameplay กันเลยนะผม โอเค ส่วนเรื่องภาพกราฟิกในเกมนี่สำหรับผมนี่ ถือว่าไม่เท่าไหร่นะผมก็ ไม่ค่อยจะโดดเด่นเท่าไหร่เนาะส่วน เรื่อง gameplay นี่ก็ โอเคพอสมควรนะผมเพราะว่า skill ของเกมนี้ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวเราเข้ามาดู skill ก่อนเลยนะครับผม นี่ผมเราสามารถกดดู skill ได้เนาะ นี่ผมก็อันนี้ผมเล่นเป็นสาย Assassin นะผม นี่ก็ skill เยอะแยะนะผมนี่ครับ ยังเหลืออีกเยอะนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็น Rogue นะครับผม ก็ มีหลากหลาย skill เหมือนกันนะผมเดี๋ยวเราไปดู ในเกมการต่อสู้กันเลยนะผมว่า จะเป็นยังไงบ้างเนาะ มับก็ให้โอ้ พลังงานหมดครับผมนี่ เดี๋ยวจะมีโค้ด ของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะผมสามารถ เอาไปเติม กันได้นะผม เดี๋ยวลองเข้า dungeon ไปเลยนะ เดี๋ยวผมแปะไว้ตรง คอมเมนต์เหมือนเดิมนะผมแล้วก็ลิงก์ ที่จะเอาไปใส่ในหน้าเพจนะผม เดี๋ยวเราก็สามารถควบคุมเองได้นะผมก็ตีตีตีธรรมดาส่วนไอ้3ตัวข้างล่างเป็น นักรบของเรานะผม วิ่งไป เมื่อเรากดไอ้นี่นะครับผมกดรูปข้างล่างมันก็จะใช้ skill ของตัวละครข้างล่างนะครับผม เอา <laughs> อะไรครับเนี่ย อันนี้ก็ตีธรรมดาครับผมอันนี้ก็ skill โอ้ย skill นี้มันเป็น skill จับนะผม ต้องมีศัตรูนะผมต้องมีเป้าหมายเนาะ ซึ่ง skill นี่มันสามารถทับซ้อนกันได้นะผมอย่างเช่น อย่างผมใช้ skill หนึ่งเสร็จแล้วก็จะมี skill ที่อยู่ข้างล่างมันไปอีกนะผม ผมค่อนข้างจะชอบตัวละครนี้เพราะว่ามันค่อนข้างจะตี combo แบบตี knock up นะผม นี่ก็จะเป็น skill เก็บที่เราเก็บเกจนะผมทำให้เราสร้าง damage เยอะขึ้นนะครับผมตีแรงนั่นเองนะฮะแล้วก็อันนี้ skill ultimate นะผม ปับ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  ก็เหมือนเกมอื่นนะครับ skill ของ Assassin ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เราจบแล้วเราไปดูส่วนอื่นกันเลยนะครับ ก็จะมี cutscene นะผมเกมนี้ cutscene แบบเหมือนดูการ์ตูนนะผมแนวเหมือนเรานั่งดูการ์ตูนนะผม เป็นเกมหนึ่งที่ ไม่ต้องเติมอะไรเยอะก็สามารถเก่งได้นะครับดูจากแนวเกมเนาะเพราะว่าไม่ค่อยมีแพ็คอะไรที่ต้องเติมมากมายเหมือนเกม อื่นๆนะผมซึ่งแบบเกมจีนอื่นๆนี่แบบโอ้โหแพ็คเติมนี่เต็มมาแล้วครับ ก็จะมีสามารถกดทำ quest ด้านข้างนะผมแล้วก็กดด้านข้างมันก็จะวิ่งไปอัตโนมัติเหมือนเกมอื่นเนาะเกมแนว RPG แล้วก็ เกมนี้ไม่มี VIP นะผมไม่มี VIP เวล1เวล2เวล3อะไรเหมือนเกมอื่นนะผมก็ค่อนข้างจะ ถูกใจสายฟรีนะครับผม แล้วก็ login 7 วันนะผมได้ costume นะผมสวยอยู่ สวยอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูส่วนไหนกันต่อเนาะ ส่วนไหนดีประลองนะผมเดี๋ยวเราลองไปประลองสักรอบหนึ่งนะ ซึ่งประลองนี่ผมไม่เคยชนะเลยนะมันยากมาก เข้าไปเลย ประลองนี่เหมือน เราจะเจอ ศัตรูที่แบบอยู่ต่างเซิร์ฟนะผมเราอยู่เซิร์ฟ3เนาะ ถ้าเจอพวกเซิร์ฟ1อะไรงี้ก็คือสู้ยากแต่เหมือนมันเป็น bot แต่มันตีลงยากมากเลยนะผมดู ครับ ตีแทบไม่ลงเลยนะเดี๋ยวรอดูเวลามันสวนนะแบบสุดๆอ่ะ นี่ครับนี่ครับผมอันนี้คือ skill ที่มันใช้ไม่ออกก่อนอันนี้เนาะ ปึ๊บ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 นี่ครับ นี่ผมที่ผมชอบเนี่ย คือแบบมัน แทบไม่ได้ตีคืนเลยนะ เนี่ย สายอาชีพนี้ค่อนข้างจะแบบ ตีแบบเน้น combo นะแต่ damage มันไม่ค่อยแรงครับผม อันนี้คือแลกมากับความเร็วเนาะแต่มัน damage ต่อเนื่องครับผม ส่วนพวก wizard นี่เน้นแบบโจมตีระยะไกลเนาะ damage จาก skill burst เป็นชุดๆอะไรเงี้ย ก็สำหรับไปลง dungeon เป็นปาร์ตี้นะผม เกมนี้ก็มี dungeon นะผมมี dungeon มี PVP นะผม แล้วก็มี ด่านทั่วไปนะผม เป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายนะผม ใครที่อยากเล่นก็ลอง ดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะผม ส่วนโค้ดนี่เราต้องเอาไปเติม ตรงในเพจ Facebook นะผมไม่สามารถเติมในเกมเหมือนเกมอื่นได้เนาะแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะผมก็เอาไปเติมกันได้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ย เนี่ยดูครับผมโคตรแรงเลย อันนี้เป็น skill ของ ตัว มันชื่ออะไรอะตัวกลาง mage ปะ ตัว mage นะ จำได้ที่มันมีไอตัว ที่มายิงอะ เราจะชนะครั้งแรกเหรอ ชนะครั้งแรกเหรอ เกมมันเพิ่งเปิดเนาะเพราะว่า ดูเหมือนว่าไอการอัปเดตระบบต่างๆยังเข้ามาไม่เยอะ เหมือนเซิร์ฟต่างประเทศเนาะ เราก็เล่นไปเรื่อยๆนะผม ใครที่ เข้ามา เซิร์ฟ3ก็เข้ามาทักทายกันได้นะผมเผื่อเจอเนาะเผื่อเจอวิ่งใน dungeon อะไรอย่างงี้ก็มาทักกันหน่อยครับผมเหงาเนาะ เหงามากๆช่วงนี้ โควิดก็เริ่มซาแล้วนะ <laughs> บางคนก็ทำงานนะผมไม่ได้เล่นเกมไม่มีเวลาเล่นแล้ว ทำงานนะผมโควิดเริ่มซาแล้วเนาะแต่เศรษฐกิจบ้านเมืองไม่ค่อยดีผมอย่าไปพูดถึงเนาะ <laughs> จะจบแล้วครับ PVP อะไรมันนานขนาดนี้ว่า3 นาทีจะเกินไป ขอข้ามไปได้นะ จะน่าเบื่อ โอ้ย ลำพังนั่งพูดก็น่าเบื่ออยู่แล้ว <laughs> ต้องมาเล่นอะไรน่าเบื่อใช่ไหม ชนะครั้งแรกนะครับผม ระบบเกมก็ gameplay ก็จะประมาณนี้นะผม สำหรับ เพื่อนๆที่สนใจจะมาเล่นก็ดาวน์โหลดมาเล่นได้นะผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ